สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KCF Khanchai Farm อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆที่เกษตรกรมือใหม่ และมืออาชีพต้องรู้ นั่นก็คือเรื่องของการปลูกกล้วยนำหรือการใช้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงครับ หลายคนอาจจะคิดว่าปลูกกล้วยก็แค่ปลูกกล้วย แต่ในการทำเกษตรผสมผสาน กล้วยคือตัวหลักที่จะมาช่วยปูทางให้ดินดี พืชเติบโตง่าย แถมยังลดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยครับ คำตอบว่าทำไมเราถึงต้องปลูกกล้วยนำก่อน มันมีข้อดีอะไรบ้าง เรามาดูกันทีละข้อเลยครับ ข้อที่ 1 ความสามารถในการปรับปรุงโครงสร้างดิน ข้อนี้สำคัญมากครับ กล้วยมีระบบรากที่แผ่กว้างและแข็งแรงมากครับ รากของมันจะช่วยชอนไชไปในดินทำให้ดินที่เคยแข็งๆ แน่นๆ กลายเป็นดินที่ร่วนซุยขึ้น พอดินร่วนขึ้น อากาศก็ถ่ายเทได้ดีขึ้น น้ำก็ซึมผ่านได้ง่ายขึ้น ไม่เกิดน้ำขังในแปลง นั่นหมายความว่า รากพืชอื่น ๆ ที่เราจะปลูกตามมา ก็จะเติบโตได้ดีกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยครับ ข้อที่ 2 กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงชั้นยอด ข้อนี้คือจุดสำคัญเลยครับ ลองนึกภาพดูนะครับ สวนของเราที่เพิ่งเริ่มทำอาจจะโล่งๆ แดดแรง ลมแรง ถ้าเราเอาพืชผักหรือไม้ผลเล็ก ๆ ไปปลูกเลย โอกาสรอดอาจจะน้อย แต่ถ้าเรามีกล้วยสูงๆคอยเป็นพี่เลี้ยง ใบกล้วยที่แผ่กว้าง จะช่วยบังแดดได้เป็นอย่างดีทำให้พืชเล็กๆ ของเราไม่โดนแดดเผาจนตายในช่วงแรก และยังช่วยลดความรุนแรงของลมได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ ความชื้นใต้ต้นกล้วยก็สูงกว่าปกติทำให้เราประหยัดการรดน้ำไปได้เยอะเลยครับ ข้อที่ 3 ต้นกล้วยช่วยลดปัญหาวัชพืชและแมลงศัตรูพืช ข้อนี้เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามครับ ลองสังเกตดูนะครับใต้ต้นกล้วยที่ใบมันแผ่กว้างๆ วัชพืชมักจะขึ้นได้น้อยกว่าปกติ เพราะว่าแสงแดดส่องไม่ถึงพื้นดิน วัชพืชก็เลยเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามาถอนหญ้า หรือใช้ยาฆ่าหญ้าบ่อยๆ ครับ ส่วนเรื่องแมลงศัตรูพืช การปลูกพืชหลายชนิดรวมกันแบบนี้ยังช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพทำให้ระบบนิเวศในสวนของเราสมดุลมากขึ้น ศัตรูพืชบางชนิดมีศัตรูตามธรรมชาติของมันทำให้การระบาดของแมลงลดลงโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีเลยครับ เอาล่ะครับ เมื่อเรารู้ข้อดีกันไปแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า วิธีการปลูกกล้วยนำต้องทำอย่างไรบ้าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ขั้นตอนที่ 1 เลือกหน่อกล้วยที่สมบูรณ์ การเริ่มต้นที่ดีต้องมาจากหน่อกล้วยที่แข็งแรงครับ ควรเลือกหน่อที่ความสูงประมาณ 1-1.5 เมตร มีใบที่สมบูรณ์ 5-7 ใบ และไม่มีร่องรอยของโรคหรือแมลงนะครับ โดยเฉพาะหน่อกล้วยจากสวนที่เราไว้ใจได้จะดีที่สุดครับ ขั้นตอนที่ 2 เตรียมหลุมปลูก ขุดหลุมให้มีขนาดประมาณ 50 คูณ 50 คูณ 50 เซนติเมตร หรือใหญ่กว่าเล็กน้อย จากนั้นใช้ปุ๋ยคอกเก่าหรือปุ๋ยหมัก ผสมกับดินในอัตราส่วน 1 ต่อ 3 รองก้นหลุมไว้ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินครับ ขั้นตอนที่ 3 การปลูกและการดูแลเบื้องต้น วางหน่อกล้วยลงในหลุมแล้วกลบดินให้แน่นเล็กน้อย พูนดินบริเวณโคนต้นให้สูงขึ้นเล็กน้อยเป็นรูปฝายกักน้ำเพื่อให้เวลารดน้ำน้ำก็จะไม่ไหลไปไหน จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มทันทีหลังปลูก และรดน้ำอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรก เพื่อให้กล้วยตั้งตัวได้เร็วครับ ขั้นตอนที่ 4 การดูแลและการจัดการ มันดูแลแปลงปลูกอย่างต่อเนื่องครับ ถอนหญ้าที่ขึ้นรอบโคนต้น เพื่อไม่ให้แย่งอาหารกับกล้วย และเมื่อใบกล้วยเริ่มแห้ง หรือมีสีเหลือง ก็ให้ตัดแต่งใบแห้งออก เพื่อป้องกันการสะสมของโรคและแมลง ส่วนเรื่องปุ๋ย เราสามารถใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มเติมทุกๆ 3-4 เดือน เพื่อบำรุงต้นกล้วยให้แข็งแรงครับ คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มปลูกพืชอื่นได้เมื่อไหร่ คำตอบคือ เมื่อกล้วยเริ่มตั้งตัวได้แข็งแรงแล้วครับ โดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนครับ พอเราเห็นว่ากล้วยเริ่มมีลำต้นที่ใหญ่ ใบสมบูรณ์ และมีระบบรากที่พร้อมจะช่วยเหลือพืชอื่น ๆ ได้แล้ว เราก็สามารถเริ่มลงมือปลูกพืชที่เราต้องการได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว ไม้ผล หรือพืชเศรษฐกิจอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเราครับ สรุปแล้วนะครับ การปลูกกล้วยนำไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเทคนิคการเกษตรที่ชาญฉลาด ช่วยให้เราปรับปรุงดินให้ดีขึ้น สร้างร่มเงาให้กับพืชเล็ก ๆ ลดปัญหาวัชพืชและแมลงศัตรูพืช และที่สำคัญช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลได้ในระยะยาวครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านไหนกำลังจะเริ่มต้นทำสวน หรือกำลังมองหาเทคนิคใหม่ๆ ผมแนะนำให้ลองใช้เทคนิคปลูกกล้วยนำดูนะครับ แล้วจะรู้เลยว่าสวนของเราจะเติบโตได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่า คุณมีเทคนิคการปลูกพืชพี่เลี้ยงแบบอื่นบ้างไหม หรือเคยลองใช้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง KCF Khanchai Farm เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ด้านการเกษตรแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ